สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินชมบริเวณ Newport บริเวณที่เราพักอาศัยอยู่เนาะ ก็คือ ตัวเอง ประเทศออสเตรเลียอยู่ ฝั่งทางควีนสแลนด์บริสเบนเนี่ยคือ มีอากาศที่ดีมากทุกคนนี่คือช่วงเช้านะ เดินออกกำลังกายช่วงเช้าประมาณ 8 โมง 9 โมงอะไรประมาณเนี้ยทุกคนดูอากาศสิคืออันนี้หน้าหนาวนะทุกคน เนี่ยก็คือแผนที่ของเราเนาะ หน้าหนาวนะทุกคนแต่ว่าคืออากาศดีมากก็ดูแดดแบบ อ่อนๆเนาะก็คือแบบ กำลังได้รับวิตามินดีที่ดีเลยเนี่ยแบบเนี้ยก็คือเดินออกกำลังกายทุกเช้าๆแล้วทุกคนดูสิผู้คนคือไม่พลุกพล่านเลย อันนี้ก็คือเป็น ห้องน้ำให้คนที่แบบว่าเดินออกกำลังกายแล้วก็ใช้ห้องน้ำได้นะทุกคนดูอากาศสิแล้วดูบรรยากาศรอบข้างเป็นทะเลแล้วนี่ก็คือที่จอดเรือเนาะก็คือแบบ ให้คนที่มีเรือมาเช่าจอดเอาไว้แล้วก็เก็บรายปีรายเดือนอะไรก็ว่าไปเพื่อที่จะออกไปทะเล ไปสู่เกาะต่างๆแล้วก็ไป ตกปลาอะไร ก็คือทุกคนดูสิคือรัฐบาลเขาจัดแบ่งโซนอย่าง ดีมากแล้วดูอากาศแบบเราชอบมากเลย อากาศ มลพิษที่แย่นี่แทบจะไม่มีเลยนะแล้วผู้คนก็ไม่พลุกพล่านก็คือ เป็นที่กว้างคนอาศัยไม่เยอะอะไรประมาณนี้ทุกคนก็คือแบบ บรรยากาศคือดีมากๆเลย เราไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าทำไมพวกฝรั่งเขาถึงได้มีอายุที่ดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง 7 8 9 10 อะไรก็คือยังออกไปผับไปบาร์ไปเต้นรำ แต่งตัวสวยงามได้ก็ทุกคนก็ลองดูสังเกตดูที่อากาศบ้านเขาสิดูที่แบบ คือดีมากเลยเราอิจฉามากเราอยากให้คนไทยพ่อแม่พี่น้องของเรานี่คือได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้ก็คือ มลพิษเสียๆนี่แทบไม่มีเลยนะทุกคนดูสิ แล้วดูผู้คนรถราแทบจะไม่มีเลยนะก็คือแบบว่าอันนี้ก็คือเลย 8-9 โมงไปแล้วก็คือผู้คนที่พักอาศัยแถวนี้เขาก็ออกไปทำงานกันหมดเนาะ เราก็เลยเดินได้สะดวกสบายแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะพลุกพล่านนิดหนึ่งก็คือต่างคนต่างออกมาออกกำลังกายกันอย่างเงี้ยเนาะ คือเดินมั่งวิ่งมั่งขี่จักรยานอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะทุกคน คือชีวิตแบบเรียบง่ายชิลๆสบายๆต่างคนต่างอยู่แบบ ไม่ถึงกับว่าพลุกพล่าน กันมากอ่ะทุกคนคือดีมากเลย อันนี้คือข้างหน้านี้ก็คือป้ายรถเมล์นะทุกคนสำหรับคนที่ใช้รถเมล์เดินทางไปไหนมาไหนก็คือมานั่งรอตรงนี้ได้เลยเขาก็จะมี บอกเวลาว่าสายไหนเป็นสายไหนไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็คือ บ้านเราก็จะมีแบบว่าทะเลล้อมรอบเนาะก็คือสามารถเดินขอบทะเลได้เลยเขาก็รัฐบาลเขาก็จะทำ ทางเดินไว้ให้ ทุกคนฟังเสียงจาก วิดีโอได้เลยว่านกก็เยอะมากบ้านนี้เป็นนกที่เยอะมากๆเลยคือว่านกจะไม่กลัวคนเลยนะ รัฐบาลเขายังคง ดำรงแบบว่าอยากให้พวกธรรมชาติยังเก็บธรรมชาติเอาไว้ ให้คนส่งต่อเพื่อเด็กรุ่นหลังลูกหลานของเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบว่าตามชายทะเลเขาก็จะมีปูแสมทุกคนปูแสมพวก หอยแครงพวกอะไรอย่างนี้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะก็คือว่า เขาจะไม่ให้เก็บเกิน50ตัวต่อคนนะก็คือว่าเขาจะมีกล้องติดไว้ตามมุมต่างๆเลยนะว่าห้ามเก็บเกินถ้าเกิดเก็บเกินหรือว่า ไปอยู่ในช่วงที่แบบว่าตำรวจเขาเข้ามาตรวจแล้ว สมมติว่ามีเราลงไปเก็บอย่างงี้ใช่ไหมมีคนลงไปเก็บในทะเลอย่างเงี้ยกล้องมันก็จะส่องเห็นอยู่แล้วว่ามีคนกำลังเก็บอยู่นะตำรวจเขาก็จะเข้ามาแล้วเขาก็จะขอนับดูว่ามีหอยแครงเก็บสัตว์ทะเลไปกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนั่งนับตรงนั้นเลยนะทุกคน นั่งนับเลยว่าถ้าเกินเนี่ยก็คือเสียค่าปรับที่แพงมาก แล้วกฎหมายของเขาก็คือแบบว่า แรงอยู่แพงอยู่นะถ้าโดนปรับแต่ละทีนี่คือ เยอะอยู่และประชาชนของเขาก็เลยว่า ต้อง รักษากฎหมายต้องทำตามกฎที่ตั้งเอาไว้เนาะเพราะเราอยู่ส่วนร่วม เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนตรงนี้ก็คือแบบว่าอันนี้ตอนนี้น้ำมันลงเนาะถ้าน้ำมันขึ้นมันก็จะเต็มขึ้นมาบนฝั่งตรงนี้เลยตรงที่หินอยู่ตรงเนี้ย นี่ก็จะมีพวกของเด็กเล่นที่รัฐบาลเขาเอามาตั้งเอาไว้เนาะ แล้วก็คือสมมติว่าเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย พ่อแม่เขาก็จะพาเด็กๆมานั่งเล่นมาปิกนิกมา พาเด็กๆออกจากบ้านน่ะ มาเจอกันมาเล่นกันนี่ก็คือที่จอดจักรยานนี่ทุกคนเห็นไหมว่าห้องน้ำน่ะก็คือว่าเขาจะมีไว้ทุกจุดเลยจริงๆนะตามขอบทะเลน่ะ คือเขาจะมีห้องน้ำไว้ให้ประชาชนใช้เลยนี่ก็คือ เห็นไหมว่า park ติดๆกันแต่ว่าสนามเด็กเล่นนี่คือเยอะมากเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าวัน หน้าร้อนเนี่ย summer อะไรเงี้ยก็คือแบบ เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะแถวเนี้ยเขาก็จะมานั่งจับกลุ่มกัน ตามม้านั่งที่เขาตั้งไว้ให้ น้ำทะเลน่าลงไปเล่นมากเลยคือนิ่งๆเงียบๆ ทุกคนสังเกตดูว่าตรงม้านั่งอ่ะเขาก็จะ ตั้งไว้นะม้านั่งหลังคาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีที่กินน้ำมีก๊อกน้ำให้กินให้ล้างขาให้อะไรหลังจากลงจากเล่นน้ำทะเลขึ้นมานะเขาก็จะมีไว้ให้ก็คือเขาจะมีไว้ให้ทุกจุดเลยนะ ทุก50 เมตรเขาก็จะตั้งไว้ให้อย่างเงี้ยไปล้อมรอบตรงเกาะตรงนี้เลยนะ
No, I just want to see like his name on it.
Let's go.
No, yours.
<laughs>
อย่างน้ำกินเนี่ยเราไม่ต้องถือมาให้หนักเลยนะ เวลาเดินออกกำลังกายอะเขาจะมีไว้ทุกจุดเลย เขาจะมีไว้ทุกจุดให้คนกินน้ำเลย เวลากระหายน้ำก็จะกินน้ำหน่อยๆ นี่ก็คือเป็นน้ำที่สะอาดนะทุกคน คือเขาจัดตั้งไว้ให้เลยนะ เนี่ยเราเดินมาเงี้ย เวลาเราหิวกระหายน้ำนะ เราก็แค่มากดตรงเนี้ยใช่ไหมน้ำสะอาดมันก็คือมันพุ่งมาคือสามารถกินได้เลย เราก็เอาปากเข้าไปรองกินได้เลย หรือว่าถ้าบางคนน่ะถือขวดน้ำมาด้วยเงี้ยก็สามารถมารองตรงนี้ได้เลยก็คือ มันสะดวกสบายมากเลยนะ ก็คือแบบไม่ต้องกระหายน้ำออกกำลังกายวิ่งไปเดินไปเงี้ยกระหายน้ำก็กดกินได้เลย มีทั่ว ต้นอันนี้มันคล้ายต้นปาล์มชนิดหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้อะพอมันสุกแล้วมันก็จะร่วงลงมา เพราะว่า เราก็เก็บไว้ให้นกกิน แต่ว่าส่วนมากนกมันไม่ค่อยกินหรอกไอ้ลูกไอ้เนี่ยเพราะว่ามันจะออกเหนียวๆแต่ว่า พวก ตัวอื่นๆน่ะมันจะมากินพวกพอสซัมอะไรอะมันก็จะมาเคี้ยวเหมือนหมากมันมั้งเคี้ยวดูดเอาน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ส่วนเรือลำนี้ก็เป็นเรือที่ส่งปลาหรือเรือที่เขามาฝากจอดเอาไว้อะทุกคนก่อนที่เขาจะออกทะเลอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็คือเหมือนเรือที่เอามาฝากเช่าฝากจอดเขาก็จะมีอยู่ในทะเลบ้าง บางทีมันก็จะมี เนี่ยเหมือนเป็นตึกเนี้ยเป็นชั้นๆก็เอาขึ้นเป็นชั้นๆไป ถ้าคนที่ไม่ค่อยลงทะเลบ่อยอะเนาะเขาจะเอาขึ้นจากน้ำขึ้นไปเลย ส่วนมากจะเป็นพวกคนที่เกษียณแล้วมีเวลาเอาเรือออก ทะเลไป ตกปลาตกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขาก็คือกิจกรรมเขาอย่างหนึ่งแหละ ที่ว่าวันหยุดเขาออกไปตกปลา คนที่ชอบกิจกรรมแบบนี้เนาะ อย่างเรือลำนี้เขาก็กำลังจะเอาออกไปหาปลาอยู่ ตรงนี้เขาก็จะมีเขตบอกว่าต้องขับ ค่อยๆขับออกไป เพราะว่าถ้าน้ำมันกระแทกขึ้นมามันไปโดนเรือลำอื่นอะไรเงี้ย เขาก็จะมีกฎ เขาก็ค่อยๆขับ ออกไปเรื่อยๆ เพื่อไปสู่ทะเลแล้วเขาก็ ค่อยวิ่งแรงได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน สวยเนาะ ทุกคนวันนี้เราเดินพอแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะทุกคนยังไงอ่ะ ฝากทุกคนกดติดตามเราด้วยนะ ขอบคุณนะทุกคน